สวัสดีทุกท่านครับมาเจออาจารย์โชว์ในช่วงเย็นๆเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ วันพฤหัสและ จะมาเอาหัวข้อหลักๆที่เราพูดคุยกันวันนี้ก็จะเป็นการทยอยกลับของนักต่อสู้ จากการถูกยึดอำนาจมา ซึ่งก่อนหน้านี้แต่ละคนก็ เริ่มทยอยกลับแม้กระทั่งคุณทักษิณก็กลับมาแล้วจนได้ เข้าในเรือนจำแล้วได้รับพระราชทานอภัยลดโทษมา ล่าสุดก็มีคุณจักรภพเป็นแข ก่อนหน้านี้ก็มีเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันว่าแต่ละคนแต่ละคนเนี่ย เมื่อ ต้องกลับมาถึงเวลากลับบ้านตัวเอง ถึงเวลากลับมาต่อสู้ถึงเวลากลับมาขอความเป็นธรรมกับสังคม แต่สังคมมันเปลี่ยนไปเยอะครับ สังคมมันเปลี่ยนไปเยอะ สังคมคิดแต่ว่า โหยหาอำนาจแข่งแย่งกัน ทุกวันนี้ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าการกระทำของ หลายๆกลุ่มโดยเฉพาะไอ้พวกที่เรียกตัวเองว่าคนรุ่นใหม่นั้น โหยหาอำนาจเป็นหลัก อยากปกครอง อยากได้อำนาจมาเพื่อที่ตัวเองจะทำงานอย่างนั้นอย่างนี้ตามที่ตัวเองกล่าวอ้าง จนบางครั้งนะครับ เอา ปัญหาเล็กๆน้อยๆในสังคมไทยเนี่ย ปัญหาที่มันเกิดขึ้น เยอะแยะมากมายเนี่ยเอามาเป็นจุดอ่อน แล้วก็หยิบยกประเด็นนั้นขึ้นมาตีแผ่เพื่อที่จะว่าถ้าตัวเองมาจะทำให้มันดี แต่จะบอกให้นะครับว่าไอ้พวกนี้ ไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาพวกนี้ได้หรอก มีแต่คำโม้ทั้งนั้น ท่านใดเข้ามาแล้วทักทายนะครับ เสียงชัดไหม ถ้าชัดก็สุดปังเข้ามาครับ หรือว่าช่วยกันคนละหนึ่งแชร์ออกไป วันนี้จะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับการที่นักต่อสู้ที่เดินทางออกไปนอกประเทศแล้วทยอยกลับมา นานที่สุดก็เป็นท่านทักษิณ พอท่านทักษิณถูกยึดอำนาจแล้วก็กลับมาอยู่ช่วงหนึ่งแล้วก็ออกไปอีก ซึ่งหลายๆคนก็บอกว่าโอ๊ยทักษิณหนี แต่บอกให้นะครับว่าทักษิณไม่ได้หนีครับ ฟังตรงนี้เลยให้ชัดเจนว่าทักษิณไม่ได้หนี แต่มีคนให้ออกไป ทักษิณหนีไม่ได้ พูดกันตรงไปตรงมา ทักษิณไม่สามารถหนีออกจากแผ่นดินนี้ได้ ทักษิณหนีออกจากประเทศนี้ไม่ได้ ยิ่งลักษณ์ก็เช่นกัน จะขอพูดแบบไม่โกหกคนอื่น นะครับ ทักทายนะครับ <laughs> พูดประเด็นนี้ทีไร กลายเป็น ประเด็นทุกที ช่างมันครับไม่เป็นไรเดินต่อ เรื่องประเด็นคุณทักษิณนั้น เป็นประเด็นที่เขาต้องการให้หนีต้องการให้ออกไปแล้วใช้ข้ออ้างนั้น ในการอยู่ในอำนาจ ไม่งั้นเขาคงไม่พูดถึงกรณียึดอำนาจ และทีนี้คุณทักษิณถึงเวลาคุณทักษิณก็กลับมา ซึ่งก่อนหน้าคุณทักษิณจะกลับมาก็มีหลายๆคนเดินทางกลับมา คนที่สำคัญก็ พี่โด่งอรรถชัย พี่โด่งเนี่ย เป็นดารารุ่นเก่า ดาราคนเสื้อแดง ไปติดตามพี่โด่งได้นะครับหลายๆท่านก็คงจะรู้จักพี่โด่งดี โด่งอรรถชัยอนันตเมธในคลิปรู้ทัน ช่อง YouTube นะครับ รู้ทัน เข้าไปพิมพ์หาเลยครับ ข้อมูลพี่โด่งเนี่ยแน่นมาก ก็ ยอมในใจที่แกมีความตั้งอกตั้งใจว่าแกจะไม่อยู่ในคณะยึดอำนาจแกจะไม่ใช้ชีวิต อยู่ในแผ่นดินที่มีการยึดอำนาจแกก็เดินทางออกไปเขาเรียกแกแกเดินทางออกไปเลยไม่สนใจ ไปตั้งหลักชีวิตตัวเองอยู่ต่างประเทศ พี่โด่งนี่สุดยอด ใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศ <coughs> โดยที่ไม่ <coughs> ได้สนใจอะไรเกี่ยวกับเรื่องการเมืองแล้ว แต่ก็มีการจัดรายการบ้างบางครั้งที่ต่างประเทศและสุดท้ายก็กลับมา แล้วก็หลายๆคน ที่ยังลี้ภัยอยู่ ใช้การลี้ภัยแล้วไปไปมามาก็มีตอนนี้ไม่ขอเอ่ยชื่อนะครับที่รู้จักกันประมาณ 4-5 คนก็มี แต่ไม่ขอเอ่ยชื่อ ส่วนคุณทักษิณนั้นกลับมาแล้วก็บอกแล้วว่า กลับมาตาม กฎหมายกลับมาอยู่ในกระบวนการยุติธรรมปกติ แล้วล่าสุดที่เรารู้กัน คุณจักรภพเพ็ญแข คุณจักรภพเพ็ญแขก็เป็นนักต่อสู้ตั้งแต่ยุค นานมาเหมือนกัน แต่ตัดสินใจเข้ามาในประเทศเพราะอาจจะคิดถึงบ้าน บั้นปลายชีวิตตัวเอง ก็มาต่อสู้ครับ ส่วนคนที่เราคิดถึงอยู่เสมอคือนายกยิ่งลักษณ์ นายกยิ่งลักษณ์นั้น เราก็รู้ว่าศาลนะครับ มีคนพยายามที่จะ สกัดกั้นไม่ให้นายกยิ่งลักษณ์มาเพราะว่านายกยิ่งลักษณ์นั้น ถูกพิพากษากรณีปล่อยปละละเลย เหลือตัวนี้แหละครับ จำคุก5 ปี ข้อหาอะไรปล่อยปละละเลย มีที่ไหนอ่ะ มีที่ไหนครับถูกข้อหาปล่อยปละละเลย หลายคนก็เฮกันแล้วตอนนี้ แล้วไอ้พวกด้อมส้ม ก็จะไปใส่ร้ายว่านั่นไง พอมาเป็นรัฐบาลไปดิวกับเขาไว้เรื่องนั้นเรื่องนี้ก็ไปดิวให้น้องสาวกลับมาพี่ชายกลับมาก่อนแล้วน้องสาวก็จะกลับมาตาม ผมเคยบอกไปแล้วนะครับว่าคุณยิ่งลักษณ์จะกลับมาประเทศไทยไม่เหมือนพี่ชายแน่นอน ไม่ได้กลับมาเหมือนพี่ชายหรอกสเต็ปนะคนละแบบ ซึ่งรอจังหวะนายกยิ่งลักษณ์ถึงเวลาก็มา ใครมันจะดิ้นตายใครมันจะบอกว่าไม่เอาใครมันจะบอกว่าอยู่เหนือกฎหมายมีเงินทำอะไรก็ได้แล้วแต่มึงจะคิด สิทธิ์ของมึง แต่คนไทยทั้งประเทศเขายังรัก และคิดถึงอดีตนายกทักษิณอยู่ พยายามเชื่อมโยงกรณี จำนำข้าวข้าวยังไม่เน่าพยายามเชื่อมโยงไปว่า จะปั้นเรื่องให้ยิ่งลักษณ์กลับมา ก็แล้วแต่จะคิด เพราะว่าสังคมไทยเป็นสังคมที่กล่าวหากันอยู่แล้ว นักต่อสู้นักเคลื่อนไหวทางการเมืองอื่นๆที่เป็นสายแดง พี่อีกท่านหนึ่งที่สนิทกับผมมากๆสองท่านเลยแล้วกัน สองท่านที่สนิทกับผมมากๆยังคุยกันอยู่ใน TikTok อยู่ตลอด เกี่ยวกับเรื่องเขาลี้ภัยอยู่ต่างประเทศรู้เรื่องทุกอย่าง เพราะแต่ก่อนตอนที่ผมไปอยู่ต่างประเทศ ผมเองก็ เคลื่อนไหวทางการเมืองเหมือนเดิมกลับมาผมก็เคลื่อนไหวทางการเมืองเหมือนเดิม ผมก็เป็นบุคคลธรรมดาบุคคลหนึ่ง ที่ต่อสู้มายาวนานเช่นกัน นักต่อสู้ รุ่นเก่าๆเขาสู้ด้วยอุดมการณ์ นักต่อสู้รุ่นใหม่ๆอุดมกินครับ เห็นเขาร่ำรวยกันไม่ใช่ว่าผมอิจฉานะ บางคนมีเงินบางคนมีบ้านบางคนมีรถ แถมไอ้คนพวกเนี้ย มันต่อสู้แบบวิธีผิดๆมันดันได้ดิบได้ดี ปล่อยมันไปครับ ช่างมัน ไปแคร์ทำไม คุณจักรภพเนี่ย เดินทางมาถึงประเทศไทย ก็ต้องควบคุมตัวไว้ แล้วก็ให้การปฏิเสธทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ เคลียร์กันในกระบวนการทางกฎหมายแต่คุณจักรภพเป็นแขนี่ประกาศชัดเจนนะครับ ว่าจะกลับมาเพื่อ เอาความรู้ความสามารถตัวเองมาช่วยเหลือประเทศชาติ มาทำประโยชน์ให้สังคม ท่านก็เป็นคนบุคคลที่มีความรู้บุคคลหนึ่ง ในอดีตท่านก็พอที่จะเป็นนักต่อสู้อยู่ แต่ปัจจุบันนี้ใจเปลี่ยนไปหรือยังใครจะไปรู้แต่ก็ยินดีที่ได้มา จะบวกจะลบไม่ว่ากัน หรือจะกลายมาเป็นคางคกด้วยไหมผมไม่รู้ แต่ก็แล้วแต่ท่านแต่ถ้าท่านดีก็ว่ากันดี เราก็ยังอยู่ในเส้นทางเดียวกัน แต่ถ้าท่านไปอีกมุมนึงก็สิทธิ์ของท่านเหมือนกัน ไม่ว่ากัน นี่คือการเมืองครับ นี่คือการต่อสู้ มันแบบจะมาให้สำเร็จรูปให้ทุกคนคิดเหมือนเราทำเหมือนเรา เอาทุกอย่างสิ่งทุกอย่างเหมือนเราคงทำไม่ได้ มันไม่ใช่แนว ก็วันนี้ ก็ยังจะมีกระแสเกี่ยวกับเรื่องคุณทักษิณแต่คุณทักษิณเนี่ยโคตรเข้มแข็ง เห็นแล้วคุณทักษิณเนี่ย พอฟื้นตัวได้โคตรเข้มแข็งขึ้น ส่วนไอ้พวกที่เคย เลียกระแสคุณทักษิณ ไม่ว่าจะเป็นไอ้พวกเส้นทางสีส้ม ส่วนไอ้พวกที่ติดคุกเข้าเข้าออกออก ก็ตามมาแซะมากัดมาเห่าคุณทักษิณอยู่ไม่หยุดไม่หย่อนแต่คุณทักษิณเขาเฉยครับ อุ๊งอิ๊งยิ่งเป็นคนที่เก่งนะ อุ๊งอิ๊งเป็นคนที่คุมอารมณ์แล้วก็รู้จักตอบคำถามนักข่าวไม่แถ นะครับอะไรผิดอะไรถูกพูดไปหมด อุ๊งอิ๊งไม่พูดช่วยใคร อ๋อนุ่นจะตักเตือน ล่าสุดกรณีเรื่องดูคลิปอยู่ในสภาขนาดเป็นเรื่องเล็กๆอ๋อนุ่นจะตักเตือน แต่การเต้นท่า ลิงซิมแปนซี ของไอ้ เขาเรียกฉายามันอะไรนะ เต้น ตัดงบประมาณ ช่วยเหลือประชาชนได้เต้น โอ้ยไอ้หน้าประจวด <coughs> ดูฟันมัน ต่างจากผมไหม ด้อมส้มชอบบูลลี่ผมว่า หน้าตาก็ไม่ดีฟันก็อย่างนี้ แต่ดูคนของมัน มันหล่อนักเหรอ <laughs> สร้างความชิบหายให้ประชาชนดันมีความสุข ทำเรื่องงบประมาณแต่พูดงบประมาณแผ่นดินเล็กๆน้อยๆไม่รู้จัก768 ล้าน เฮ้ย จำนวน768 ล้านมันอ่านยากตรงไหนมันประมาอ๋อประมาตื่นสนามมันไม่ใช่ครับ ไม่รู้ก็บอกไม่รู้ครับ ในคลิปเนี่ย มันไม่ใช่ตื่นสนามตื่นอะไรเลยตัวเลขแค่นั้น ตัวเลขงบประมาณมันไม่ได้เข้าไปถึงหลักล้านล้านด้วยซ้ำไป มันยังอยู่ในชั้นมิลเลียน หรือจะเป็น billion หรือจะเป็น trillion ถ้ามึงบอกมึงจบนอก มึงไม่รู้จัก billion million มึงไม่รู้ trillion มึงไม่รู้ ผมไม่เชื่อ โอ้ยเขาประมาเขาตกใจ เขาเพิ่งทำครั้งแรก <laughs> ไร้สาระครับ ดูยังไงก็ตลก ทักทายทุกท่านนะครับที่เข้ามา วันนี้สัญญาณเน็ตไม่ค่อยดีเท่าไหร่ต้องขออภัยด้วย ก็ยังอยู่ในช่วง กิจกรรมนะกีฬาอยู่นะครับพรุ่งนี้ก็วันสุดท้ายแล้ว ก็จะมาค่ำๆหน่อยต้องขออภัย ต้องไปกิจกรรมของส่วนรวม ต้องดูแลไม่ทอดทิ้ง วันนี้ก็ไม่มีอะไรเยอะครับอยากจะบอกแค่ว่านักต่อสู้ที่เขาจะกลับบ้าน ไม่ว่าจะเป็นใคร สมควรให้โอกาสเขา ในขณะที่เขาต้องหนี ต้องถูกกระทำ หรือแม้กระทั่งในกรณีคุณทักษิณคุณยิ่งลักษณ์ ที่เขาบีบให้หนี แล้วก็ต้องออกไป คุณทักษิณหนีไม่ได้ ถ้าไม่มีคนให้ออกไป คุณยิ่งลักษณ์หนีไม่ได้ ถ้าไม่มีคนให้ออกไป จงเข้าใจเรื่องนี้ด้วย ส่วนจะไปตามหาว่าใครอะไรยังไงเรื่องของมึงครับ แต่บอกแค่นี้ ไอ้ดอมส้มอย่าอยากรู้มาก คนเสื้อแดงเขาภาคภูมิใจเขาดีใจที่เขาได้ร่วมต่อสู้ร่วมเชียร์คุณทักษิณ เชียร์คุณยิ่งลักษณ์มา มึงจะเปลี่ยนเป็นส้ม มึงก็เปลี่ยนไปสิครับ ไม่จำเป็นต้องมา กันแนะกันแหน ว่าอดีตกูเคยอย่างนั้นกูเคยอย่างนี้โอ๊ยเจ็บปวดอย่างนั้นเจ็บปวดอย่างนี้เรื่องของมึงครับ คนเสื้อแดงแท้ไม่มีวันเจ็บปวด เขารู้สึก อิ่มใจ รู้สึกมีความสุขตลอดเวลา ที่ได้ยินข่าวคุณทักษิณคุณยิ่งลักษณ์ และนักต่อสู้คนเสื้อแดง และอย่ามาอ้างว่าทอดทิ้ง99ศพไม่มีทางครับ99ศพคนที่ช่วยคนเดียว คือนายกยิ่งลักษณ์ครับ พวกมึงไม่ได้ช่วยอะไรเลย ยิ่งล่าสุดมึงจะไปยื่นให้ พรรคส้ม ทั้งที่พรรคส้มร่วมรัฐบาลกับ ใครล่ะครับ ใครสั่งการ นี่แหละครับการละคร ล้วนๆฝากไว้คิดครับ โอเคครับวันนี้เป็นกำลังใจให้นักต่อสู้ไม่ว่าจะเป็นคนที่กำลังเดินทางกลับมา คนที่ไหนที่ตัดสินใจว่าจะกลับมาที่ประเทศไทย ให้กำลังใจโดยเฉพาะ อดีตนายกยิ่งลักษณ์ คิดถึงเสมอครับ วันนี้มาทักทายทุกท่านชั่วคราวนะครับแบบๆเดี๋ยวต้อง ไป หาอะไรกินก่อน นะ หิวข้าวแล้ว <laughs> โอเคต้องขอบคุณมากครับที่ติดตามช่องเดิมทีวี ช่วงนี้การเมืองอะไรต่างๆยังไม่มีอะไรมากมาย แต่นะครับ เมื่อถึงเมษา นี้มีลุ้นหลายๆอย่าง เดี๋ยวเราค่อยเข้าสู่ประเด็นเมษาหาเฮแล้วกัน ในอาทิตย์หน้าอาทิตย์นี้เอาแบบน้ำจิ้มน้ำจิ้มนะครับ มาแบบ สนุกสนานน้ำจิ้มแล้วก็ค่อยเจอกันนะครับเจอกันพรุ่งนี้วันศุกร์ครับสำหรับวันนี้เดิมทีวีอาจารย์โชว์ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ